ครับวันนี้ทางห้องข่าวไทยโพสต์เองนะครับ จะพาทุกท่านไปร่วมกันฟังการวิเคราะห์ ถึงสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ครับ โดยดร.เจษฎ์ ธนวนิชครับ
ค่ะ
ประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียครับ ฟันธงว่ารัฐบาลคุณแพทองธารเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ครบเทอมจากปัจจัยหลากหลายเหตุผลครับ รวมถึงกรณีของคุณทักษิณด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการฟันธงฉับเลยนะคะว่ามีเรื่องของกรณีการขว้างงูไม่พ้นคอแน่นอนแล้วงูตัวนั้นเนี่ยเป็นงูพิษ
ครับ
หันมากัดคอด้วย
โอ้
พิษเนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าสู่หัวใจเมื่อไหร่แล้วจะทำให้สู่ขิตหรือไม่
นั่นสิ
ไปติดตามฟังจากอาจารย์เจตค่ะ
ครับไปฟังกันเลยครับ
คือต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะรวมกัน หรือรวมกันเฉพาะกิจ บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายไม่ได้ประสานเป็นเนื้อเดียวกันโดยการเริ่มจากการหลอมรวมนโยบาย การจัดวางคนที่ มีความเหมาะสมในการที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละตำแหน่ง
ค่ะ
เป็นไปโดยความรู้ความสามารถและ มีการจัดการที่มันทำให้ งานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนมันมีความเด่นชัด
ค่ะ
ผลประโยชน์ของพรรคการเมืองของนักการเมืองของพวกพ้องต่างๆมัน ถูกบดบัง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่
อืม
พอมันไม่ใช่เนี่ยแน่นอนครับแต่ละพรรคก็ต้องพยายามที่จะเอาผลประโยชน์ของตัวเอง
ค่ะ
การจะคุยกันให้มันลงตัวการจะหา วิถีทางในการที่จะเป็นทางออกสำหรับการทำงานร่วมกันก็ยาก
อืม
รวมไปถึงว่า แต่ละคนก็อาจจะมีสิ่งที่ซ่อนเร้นไว้อยู่ แล้วต่างคนต่างเอามีดซ่อนไว้ข้างหลังพร้อมจะแทงเพื่อน
อืม
การ อยู่กันแบบนี้เนี่ยมันอยู่กันยั่งยืนยาก
ค่ะ
การทำงานในรูปแบบที่ ต่างคนต่างต้องระมัดระวังต่างคนต่างต้องระวังพื้นที่ของตัวเองเนี่ย มันก็ทำให้การเดินหน้ายาก
ค่ะ
ถอยหลังก็ถอยหลังลำบาก
เออ
เพราะฉะนั้นพอประคับประคองต่อกันไปเนี่ย มันก็ได้ระดับหนึ่งแค่นั้นต่อให้คุณทักษิณจะไปเล่นบทบาทผู้สนับสนุนส่งเสริมอะไรก็ตามนะมันก็ได้แค่ระดับหนึ่งเพราะว่า โดยเนื้อแท้โดยพื้นแล้วเนี่ยมันโยกคลอน
อืม
มันก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงจะอยู่ครบเทอมยาก
ค่ะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย มันเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆ เอาเงินมาแจกกัน เสริมเพิ่ม วิธีการใหม่ในการที่จะหา ส่วนต่างแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋า มันก็เลยเป็นปัญหามันไม่สามารถเดินหน้าได้แล้วก็ใช้งบประมาณสูงมากเกินไปด้วย
ค่ะ
จนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ยมันเลยสะดุด
อืม
แล้วก็ไม่รู้จะสะดุดหยุดลงอยู่นานแค่ไหนถ้าเกิดคุณทักษิณจะทู่ซี้ทำต่อก็อาจจะมีปัญหาต่อมาได้
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าพวกนโยบายที่ มันทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและทำลายความเป็นไทยทั้งหลายเนี่ย มันก็มีมาเรื่อยๆเช่น Entertainment Complex หรือว่าคาสิโนอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันคือบริบทที่จะให้รายใหญ่ฟาดกินกันทั้งนั้นเลย ในกรุงเทพแสนล้านในต่างจังหวัดพันล้าน
อืม
5,000 ล้านอะไรมันมีแต่รายใหญ่ๆมันคือการแบ่งเค้กกันดูสิครับตอนที่เขาไปพูดกัน Vision for Thailand น่ะ
ค่ะ
พวกที่ไปนั่งฟังเนี่ยโดยเฉพาะนักธุรกิจทั้งหลายคือไปนั่งฟังว่าเขาจะแบ่งเค้กให้เรายังไงไปนั่งคิดการแบ่งเค้กกันไอ้คนจำนวนหนึ่งจะไปฝันหวานว่าเราจะได้เมื่อมันมีแต่รายใหญ่ได้ทั้งนั้นเลย และอย่าไปนั่งละเมอเพ้อพกเรื่องจะได้เงินภาษีอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่มาตกถึงประชาชนทั้งหลายหรอกครับ
ค่ะ
มันคือการที่พวกคนเหล่านั้นที่ไปนั่งฟังคุณทักษิณพวกคนที่เป็นนักธุรกิจใหญ่มีเงินทั้งหลายเขาจะ หาวิธีทำมาหากิน
อืม
นะครับไม่รู้แหละจะถึงระดับปล้นชาติหรือไม่แต่ว่า ก็อาจจะไม่ต่างกับขนาดนั้นเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นนโยบายเหล่านี้คือต้องบอกว่านโยบายทำลายชาติ
ค่ะ
มันก็ต้องผลักดันยากอยู่แล้วล่ะ อันที่สามก็คือว่าเล็กตอดน้อยให้ต่างชาติเช่า99ปีเดี๋ยวก็ไปหานอมินีมาจริงก็พวกตัวเองนั่นแหละ
อืม
แต่ทำตัวเป็นต่างชาติเป็นคนไทยลอกคราบหรือว่าเป็นคนไทยไปใส่เสื้อฝรั่งอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันก็จะทำให้การบริหารมันไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนอีก
อืม
นะครับการที่จะ พากันไปให้ตลอดรอดฝั่งมันก็เลยยากนะครับ
ค่ะ
คือหลายคนมองอย่างนี้ครับว่า ทั้งตัวคุณทักษิณที่ทำในสิ่งที่เป็นส่วนตัวเองไม่ได้เข้าคุกนะครับไม่ได้ยอมรับผิดไม่ได้ยอมรับโทษขัดพระบรมราชโองการไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองอะไรก็ว่าไปนะเรื่องที่ใครต่อใครมุ่งไปที่คุณทักษิณเช่นเขาไปร้องคุณทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงกรมราชทัณฑ์เนี่ยทำอะไรอยู่ ทางแพทย์ตำรวจทำอะไรนะครับพวกนี้เรื่องแต่ละคนที่มีค้างอยู่รัฐมนตรีรวมถึงคุณแพทองธารด้วยเนี่ย
อืม
ก็มีเรื่องค้างอยู่นี่คือเรื่องส่วนบุคคลของแต่ละท่าน
ค่ะ
เรื่องส่วนรวม ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าทิศทางการขับเคลื่อน การเดินหน้าจะเดินแบบไหนการถอยหลังถ้ามีความจำเป็นจะถอยในลักษณะใด
ค่ะ
ในทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นเรื่องทำให้ขลุกขลัก
อืม
นะข้อบทกฎหมายก็ยังค้ำคออยู่
ค่ะ
การจะไปอาศัยหลังพิง กลไกกฎหมายต่างๆเช่นกฤษฎีกาเช่นสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือว่า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ย ผมคิดว่าทุกๆคนก็ต้องรัดเข็มขัดและก็ต้องมีความระมัดระวังในตัวเองเพราะว่าไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของทางการเมือง ดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็เลยบีบรัด ผมคิดว่าคุณทักษิณก็อ่านเกมนี้ออก
อืม
ถึงได้เลือกที่จะนำหน้าแล้วก็ลากจูงคุณแพทองธารแทนที่จะไปอยู่ข้างหลังแล้วคอยดัน อันนี้มันเลยเป็นเหตุ ผมคิดว่าเขาคิดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
อืม
สิ่งที่ทำทั้งหมด อาจจะทำโดยรู้สึกว่า ตัวเองมีอำนาจตัวเองมีบารมี
อืม
ตัวเองสามารถทำได้แต่อาจจะยังไม่ได้ดูว่า ผู้คนทั้งหลายเขารู้สึกยังไง
อืม
แล้วเขาจริงๆสมมุตินะว่า คุณทักษิณได้ไฟเขียวไม่รู้ได้จากใครอะ
อืม
ไฟเขียวนั้นมันจะให้คุณทักษิณทำได้ถึงตามที่คุณทักษิณอยากจะได้หมดทุกอย่างเลยไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นข้อน่ากังขา
ค่ะ
ใครหลายคนเขาก็บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเกินเบอร์เองไอ้ไฟเขียวที่ว่ามันไม่มีหรอก
อืม
ใครอีกจำนวนหนึ่งก็ตีกินเอาบอกว่าโอ้ยสบายมากไฟเขียวที่ว่าเนี่ย มัน สามารถไปได้หมดอะไร จะ
อืม
เอาเรือใหญ่เอาเรือน้อยเอาคนมากคนน้อยสามารถไปได้หมดซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะคิดยังไงแต่ผมไม่คิดว่า อะไรมันจะสะดวกได้ง่ายไปหมดสำหรับคุณทักษิณขนาดนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้มันจะล่มเร็วขึ้นด้วย
อืม
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเหลือนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะใช้หรือไม่
อืม อืม
มันเหลือความเข้มแข็งของประชาชน
ค่ะ
จริงๆประชาชนยังคงกดดันนักการเมืองได้เสมออย่าไปยอมตกเป็นเบี้ยล่างเขาอย่าไปเอาตน ลงเป็น คนติดตามเป็นสมุนหรือเป็นทาสของเขา
ค่ะ
ต้องให้เห็นภาพของความเข้มแข็งของประชาชนอย่างที่ใครหลายๆคนเนี่ยพยายามเรียกร้อง
อืม
ว่าให้มันอาจจะต้องชุมนุมแล้วนะมันอาจจะต้อง ออกมาแสดงพลังและอะไรพวกนี้
อืม
มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้มาก
ค่ะ
ถ้ามันเกิดไปในทิศทางนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดมันก็ลงเอยด้วยกัน มีการเข้ารักษาความสงบเรียบร้อยอะไรอีกแล้วก็มันก็จะลงไปทางทิศทางที่มัน
ค่ะ
ไม่พึงประสงค์อันนี้มันมีโอกาสเพราะฉะนั้นอันเนี้ย คือ รัฐบาลเขาก็คงต้องระวังแล้วผมเชื่อว่า เขาก็คงสังเกตการอยู่
อืมค่ะ
นะครับว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะถาโถมเข้ามาได้
ค่ะ
คือผมคิดอย่างนี้ว่าเขาอาจจะวางแผนระยะยาวแต่ว่าเขาต้องทำในระยะกลางระยะสั้นซึ่งอันนั้นมันจะย้อนแย้ง
อืม
ทำไมเขาต้องทำในระยะกลางระยะสั้นเพราะไม่งั้นมันกินไม่ทันพูดกันตรงๆมันก็คงเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าเวลาที่พูดว่าดีลกันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มันเป็นการทำให้ คนเข้าใจผิด
ค่ะ
ว่าดีลเนี่ยดีลกับคน
อืม
ที่เป็นคนอยู่ตรงจุดสูงสุดของประเทศอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้แหละมันจะทำให้สุดท้ายเกิดความเสื่อมกันหมด หลายคนเขาก็มองหนักข้อไปขนาดนั้นใช่ว่ามันคือนโยบายขายชาติแหละครับคือต่อให้ขว้างงูออกไปได้เนี่ยนะครับ
ที่จะไปเอื้อ ค่ะ
งูที่พันคออยู่ที่แรกเป็นงูพิษแล้วมันกัดคอไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพอโยนออกไปยังไงก็ตามต่อให้ตัวงูมันหลุดออกไปต่อให้ฆ่างูทิ้งเนี่ยพิษมันได้ชำแรกเข้าไปในร่างกายแล้วครับ
ค่ะ คุณพิษเนี่ยได้เข้าไปในร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีการพูดถึงนโยบายบางนโยบายนะอย่างเช่นเรื่องคาสิโน
อืม ค่ะ
มันเป็นการแฝงนอมินีหรือไม่อย่างไรเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ
อืม อาจารย์ใช้คำนี้เลยนะคะอาจารย์ <laughs> อาจารย์พูดเลยนะนโยบายขายชาตินโยบายทำลายชาติโอ้อาจารย์ใช้คำว่านโยบายปล้นชาติแล้วสุดท้ายก็มาย้ำอีกทีคือมันไม่ได้หมายถึงตัวนโยบายนะอาจารย์เขาอธิบายชัดนะคือการกระทำด้วยว่าคุณจะทำอะไรแล้วคุณไปเอื้อใครหรือเปล่าถ้าคือไม่ได้เอื้อและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติจริงๆมันก็ดีไปแต่ถ้าคุณทำและเป็นการทำลายชาติเป็นการเอื้อต่อนักธุรกิจรายใหญ่บางคนสุดท้ายนะคะอาจารย์ก็บอกแล้วว่าประชาชนนี่แหละมีพลังที่จะทนไม่ได้กันเองนั่นแหละ
ครับ ครับ